ค่ะ
จริงๆเป็นสิ่งที่เลี่ยงยากนะคะสิ่งที่เราทำได้ก็คือที่ให้ชมไปเมื่อกี้ยังไงมั่งนะโดยสรุป
อืมอืม อ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใส่หน้ากากนะคะ เอ็น เก้าสิบห้า
อ่า
นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านนะคะหรือไม่วิธีง่ายๆนะ
อ่า อ่า
เราดื่มน้ำบ่อยๆนะคะ จะได้เป็น
คอจะได้ชื้นๆเนาะ
ชาให้ชุ่มชื่นนะคะ
อ่า
หรือว่ามีอีกหลากหลายวิธีที่เรานำเสนอกันไปนะคะ เพื่อป้องกันนะคะการระคายคอต่างๆนะ แล้วก็ในเรื่องของการรับประทานอาหารให้มีประโยชน์ด้วย จะได้สร้างภูมิต้านทานของตัวเราเองด้วยนะคะ
อืม นะคะ
อืม
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอร่อยติดตลาดมาละครั้งนี้นะคะจะพาไปทานอาหารเกาหลีนะคะรับประกันเลยว่ารสชาติเนี่ยจะถูกปากคนไทยแป๊บหนึ่งค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะ
Her Day วันของเธอ ช่วงอร่อยติดตลาดค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารเกาหลีและรสชาติเนี่ยถูกปากคนไทยแต่ว่านี่นะคะมองอย่างนี้ปุ๊บอร่อยมากยังยังไม่ได้กิน
ยังต้องชิมก่อนนะคะเขาบอกเลยนะคะว่าทานอาหารที่ร้านนี้นะ
<laughs> เออ
เหมือนนั่งทานอยู่ที่เกาหลีอ่าอ่ะขอต้อนรับเจ้าของร้านทั้งสองท่านก่อนนะคะ
เอ้ ย ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณต้อง
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณมดนะค
ะ
ค่ะ
ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับจุดเริ่มต้นของร้าน แสดงว่าเราเป็นคนที่ชอบทานอาหารเกาหลีด้วยหรือเปล่า
ก็ด้วยค่ะ แต่ว่าจุด
อืม
อ่าฮะ
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยเอ่อน้องเขยจะเป็นคนเกาหลี
อ่า
ค่ะ แล้วก็บ้านเขาที่เกาหลีอะค่ะ ก็คือจะอยู่ใกล้กับร้านไก่ทอด เขาก็จะทานร้านเนี้ยเป็นประจำ
อืม
จนคุ้นเคยกับเจ้าของร้าน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะได้ตัวสูตรซอส original มาก็คือตัวซอสยางนายอมซอสพริกเกาหลีใช่ค่ะ
ตัวซอสแดงตรงนี้นะคะ เป็นพริกเกาหลีนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อูน่าทานมากเลยเจ้
อืม มีความต้นตำรับ
อืม มีต้น
อ๋อ
แต่ว่าเราไปจิกสูตรมาสูตรไม่ใช่
ตำรับค่ะ
<laughs> คือไปตะล่อมสูตรมา
เออ
เป็นสูตรไก่ทอดที่น้องชายชอบทาน
เออ
น้องเขยเป็น
เป็นน้องเขย
อ่าฮะ
น้องเขย
ค่ะใช่
อือฮะ
ชาวเกาหลีแท้ๆด้วย เพราะ
เห็นไหม
ค่ะ
ฉะนั้นเขาจะการันตีได้เลยว่ารสชาติเนี้ยโอ้โหแบบดั้งเดิมแน่นอนนะคะ
นะ อือหือ
ค่ะ
พอมาอันนี้เป็น original ของทางร้านแล้ว หลังจากนั้นมีเมนูไหนที่แบบแนะนำที่ไปที่ร้านเนี่ยเราต้องทานบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นเอ่อไก่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวเนี่ยค่ะ เราก็จะมีอกไก่ นอกจากปีกเนี่ยเราก็จะมีตัวอก
อืม ค่ะ
อืม
แล้วเราก็
ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอกนะคะ
ค่ะหลังจากยางนายอมที่เราได้สูตรมา เราก็จะพัฒนาพัฒนาตัวสูตร แล้วก็ปรับสูตรขึ้นมาเรื่อยๆ จนตอนนี้ที่ร้านมีประมาณหกซอสนะคะ
อ๋อจะเป็นไก่
ค่ะ
เออ
ทอดแบบนี้แหละ แต่ว่ามีหกซอสให้ลูกค้าได้เลือก
ให้เลือก ใช่ค่ะ
อือหือ
แล้วเรา mix ได้ไหมว่าเออฝนน่ะอยากทานอันนี้ด้วย แล้วก็แบบอยากทานซอสนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ได้ค่ะ คือเราจะมีไซส์ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ถ้าไซส์เล็กเนี่ยปกติก็คือได้หนึ่งซอส
อืม
ถ้าไซส์ใหญ่
ค่ะ
อย่างตัวปีกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีห้า
ค่ะ
สิบ สิบห้า ยี่สิบ
อ๋อ ก็จะมีไซส์
ถ้าสิบก็จะได้สองซอส
อ่า
อ
สิบห้าก็ได้สามยี่สิบก็ได้สี่ซอส
ืม
อ่
ค่ะ
ค่ะ
าจุดเด่น
โอ
ส่วนไก่
ของ
้
ก็เป็นค่ะ
ร้านคือมีความซอสอยู่ตรงนี้นี่เอง
มีความซอส
อืม
ใช่ไหมซอส
ซอสเราจะค่อนข้างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะค่ะเพราะเราจะ
ค่ะ
อืม
คิดค้นนอกนอกเหนือจากตัวยางยานยอมอะค่ะ ตัวอื่นเราก็คือจะพัฒนาแล้วก็คิดค้น
ค่ะ
ขึ้นมาเอง
อ๋อแล้วถ้าสมมติกรณีที่ว่าแบบเป็นคนที่ชอบรสจัดจัดแล้วมีเมนูสำหรับคนชอบรสจัดมั้งมะ
อ๋อ อืม
มีค่ะ ตัวซอสเราก็จัดนะคะเรามี
ค่ะ
อ๋อ
ระดับความเผ็ด
เพิ่มความเผ็ด
รับความเผ็ด
ถ้าเผ็ดน้อยจะเป็น
ได้
อ่า
อ๋อ
ตัวนี้
ก็จะเป็นตัวซอสนะคะ
นี่ไง
ค่ะ
พริกเกาหลีแบบนี้
อ่ามันมาแล้วงานชิม
ค่
ก็จะเผ็ดน้อย
นะคะ
ะ
ก็จะมีความ
ตะเกียบก็มา
หวานหวานนิดนึงนะคะแต่
ค่ะ
อืม
อร่อยแน่นอนนะคะอันนี้อะไรนะฝนสนใจมาก
อันนี้จะเป็น spicy กันจัง
อ่าอันนี้เป็น
อ่ามีความเผ็ดนะจ๊ะ
อันนี้จะมีความเผ็ดนิดนึง
spicy
แล้วก็
ค่ะ
ค่ะระดับสอง
หอมกระเทียมเจียวด้วย
นี่นะคะ
ติด
ค่ะ
รับรองค่ะว่า
face shield ไหมคะพี่พี่จัดการ face shield ก่อนไหมคะ
<laughs> รับรองนะคะว่าถูกปากคนไทยนะเดี๋ยวฝนจะอ้ำให้ดูนะคะ
อ้าว ใช่ไหมดูความพยายามของน้องฝนนะคะ ทนกลิ่นหอมไม่ไหวดูนะคะเอาใจเย็น
อุ้ย อร่อยแบบดูหอมหอม
หอมนะอันดับแรกเอาเคี้ยวลูก
อืม หอม
อ่านะคะกล้องจับนะคะเวลาเคี้ยวจะเป็นอย่างนี้เป็นไงคะทำตาเร็ว
อร่อยค่ะ
เป็นไงรสชาติ ฝนบอกเป็นการกินที่ไม่มีวันนี้แต่หอมจริงๆนะเนี่ยยืนอยู่อย่างเงี้ยรู้สึกแบบกลืนน้ำลายเอือกเอือกเอือกเป็นไงเป็นไง
อืม อืม อร่อยเนื้อไก่นะถึงแม้ว่าจะเป็นอกไก่นะคะคุณผู้ชมขออนุญาตพูดตอนนี้
เออเออเออ
<laughs> ทั้งที่มีอาหารอยู่ในปาก
ไม่ถือไม่ถือ
คือว่า ไก่เขาจะนิ่ม
อ่า
แล้วก็รสชาติดี
อ่า
ค่ะเดี๋ยวไปตรงเมนูนี้กันบ้างดีกว่า
หอมไหมหอมไหม
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น
อืม
อ่ะฝั่งนี้คืออะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะอันนี้จะเป็นตัวเอ่อข้าวผัดกิมจิค่ะ
หน้าตาดี เป็นข้าวผัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อุดมไปด้วยข้าวจริงๆแล้วก็มีกิมจิ
ข้าวแล้วก็มีจะมีหมูอะค่ะ เราจะมีผัดผัดหม
อ๋อมีหมู
อื
ู
อ๋อสำหรับคนที่ชอบทานหมูเราก็มีให้นะคะไม่
ม
ใช่ค่ะ
ได้มีแค่ไก่นะคะ
แล้วก็โรยด้วยสาหร่าย
อันนี้ที่เห็นคือ
อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาหร่าย ว้าวเนื้อเนื้อเน้นๆแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้จะเป็นซุปกิมจิค่ะ
อันนี้คือซุปกิมจิหน้าตาก็ดูมีความเผ็ดแซ่บอยู่นะ
<chuckles> ของเรา
คนไทยน่าจะชอบรสเนี้ยรสเนี้ย
อืม
นะคะอันนี้แป๋วจะเทให้ดูไม่ใช่เทค่ะเอียงค่ะ เห็นไหมคะ
เอียงตามให้ดูนิดนึงว่าข้างใน
อ๋อนั่นนั่นนั่นต้องมีเทคนิคอย่าไปแรง
อืม
นี่เห็นไหม แค่เห็นหน้าก็รู้ว่าคนไทยต้องชอบรสนี้ อ่าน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 ่า
ดูดีมาก
ดูดีดูดี
ทั้งน้ำซุปเอยแล้วก็เครื่องต่างๆที่อยู่ในนั้นแต่ช่วงนี้คือซุปกิมจิถ้าทานกับข้าวนี่คืออร่อยนะคะ
เออ โอ
อื้ ม
แล้วอันนี้ล่ะคะนี่ก็หน้าตาดีดี
อัน เอ่ออันนี้จะเป็นต็อกบกกีชีสค่ะ
อีกทีนะคะ
ต๊อกบก
ต็อกบกกี
กี
กี
ตอก
ค่ะราดชีส
ชีส
อื
<chuckles>
ม
จะเรียกไม่ค่อยเก่งนะเออ
คือต๊อกบกกีเขาก็จะเป็นแป้งเหนียวๆเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีซอสแดงๆแบบนี้แหละแล้วทานแล้วเขาก็จะแบบมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ตัวตัวแป้งต๊อกเองเขาก็แบบ
ค่ะ
อ
อร่อยเนาะ
ื
แล้วเอกลักษณ์ของแป้งต๊อกในร้านเรากับที่อื่นแตกต่างกันไหมคะ
ม หอมอีกแล้ว
เอ่อต๊อกของเราจะจะจะมีความนุ่มเหนียวอะค่ะ
อื
แล้วก็นอกจากต๊อกแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ตัวโอเด้งแล้วก็ไส้กรอกลงไปด้วย
ม โอ้ครบเลย
ครบ
อืม
นะคะไม่ได้มีแค่แป้งต๊อกอย่างเดียวมีหลากหลายให้เราได้ชิมด้วยและที่
เลยค่ะ ค่ะ
เออ
สำคัญคนที่ชอบชีสนะนี่อยากจะให้ดูจริงๆนี่ตัดภาพมาค่ะคุณขา
อ่ะดู เอายกหายก
ชีสเน้นๆเลยนะคะกับแป้งต๊อกคือแบบอร่อยมาก เดี๋ยวฝนต้องชิมค่ะ
สวยไหมฮะ
อ่ะมามามามูฟมาด้านนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่าค่ะฝั่งนู้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อะไรดำๆเห็นแวบๆสิ่งนั้นคือ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่า
จาจังเมียนค่ะ
ค่ะจาจังเหนียนนะคะ
หรือหมี่ดำเกาหลีค่ะ
ก็จะเป็นเส้นแบบนี้
มีดำ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวฝนให้ดูนะคะ
แต่สิ่งแรกคือความหอมนะฝนคือความหอมนำมาเลยอ่ะร้านเนี้ย
ก็จะเป็นซอส ใช่ซอสจาจังเมียนของเขาใช่ค่ะคืออ่าซอสสีดำเนี่ยคือเป็นซอสถั่วดำเนาะของเกาหลี
อืม
เอ่อมันมันจะเป็นตัว
หรือว่า
soy sauce อะค่ะ
ค่ะเป็นตัว soy sauce ของเขาอืมนี่นะคะแล้วก็จะเป็นตัว
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีมันฝรั่ง
มัน
มัน
แล้วก็
ฝรั่ง
ฝรั่งแล้วก็มีหมูแล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ
หมูค่ะ ค่ะมีผักมีหอมค่ะ
นี่ค่ะทานด้วยกันก็จะแบบอร่อยมากนะคะ
อือหือ
นอกจากจะเป็นเส้นตัวเส้นบะหมี่แล้วนะคะเส้นจาจังนี้เป็นข้าวก็มีค่ะคุณใครที่ชอบแบบข้าวๆแต่อยากจะ
เส้นจาจังค่ะ ค่ะ ราดข้าวค่ะ
ชิมซอสจาจังเมียนของเขาก็สามารถเหมือนกันนี่นะคะจะเป็น
ค่ะ
อ่า
ข้าวข้างใน
อันนี้จะเรียกจาจังบับค่ะ
แต่
ถ้าเป็นราด
จาจัน
จังบัก
ข้าว
จาจันบับ
บับ
บับ
บับอ๋
บับคือแปลว่าข้าวอะค่ะ
อืม
อ
โอ้โหเมนูเขาก็มีความหลากหลาย่นะทุกอย่างมองก็อิ่มอ่ะเธอ
นี เนาะ
เออ
แล้วพอชั่นคือใหญ่มากอ่ะโอ้ขอชิม
เนี่ย
ฝนชิมข้าวให้ดู
นะคะ ถึงเราจะมีอุปสรรคก็ห้ามฝนไม่ได้เรื่องการชิม อืม
อร่อย
ใช่ไหม
อืม รสชาติกลมกล่อม
อ่า
อื ม แล้วก็ ตัวซอสเขาอะกำลังดีเลยนะแล้วทานกับข้าวฝนไม่เคยทานกับข้าว
ค่ะ
ทานกับเส้นอย่างเงี้ยเคยแล้ววันนี้แบบลองทานกับข้าวดูแล้วเขาก็มีความกลมกล่อมเข้ากันได้
อืม อ่าฮะ เอาแล้วไหนอ่ะถ้าเกิดว่าใครอ่ะนั่นนั่นมีอีกหนึ่งอัน
น่าทานมาก อันนี้เขาบอกว่าเป็น
ของทาน
best seller
ไส้กรอก
เล่นค่ะ
นะคะคุณนี
ใช่ค่ะอันนี้จะ
คืออะไร
่
เป็น cheesy dog ค่ะ
คืออะไร
ค่ะ
ว้าว
จะเป็นทาน
Cheesy Dog
ว้ายอย่ากลิ้งสิลูก
เล่น
อืมเป็นอาหารทานเล่นของทางร้านนะคะข้างนอกก็จะเป็นตัวแป้ง
ค่ะ ตัวแป้งซึ่งแป้งเนี่ยเราก็คิดค้นสูตรขึ้นมาเองรวมทั้งตัวผงชีสที่โรยด้วยอะค่ะ
อืมเหมือน corn dog อะเหมือน corn dog ใช่ไหมคะจะประมาณจะประมาณ
จะคล้ายๆ corn dog ค่ะ
นั้น อ่าแต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างเพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาคิดสูตรแป้งขึ้นมาเองด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าอยากจะรู้ว่าต่างยังไงก็ต้องไปชิมที่ร้านนะคะ
นะจ๊ะร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงล่ะคะ
เอาล่ะเดี๋ยวให้ ค่ะ
ตอน
ติดต่อยังไงล่ะคะ
<clears throat> ตอนนี้ร้านเรามีสองสาขานะคะ
อ่า
ค่ะ
สาขาใหญ่เนี่ยเราจะใช้ชื่อชีนินิมอยู่ใกล้ๆกับ
ฮะ อืม
เอ แบค บางนา
อ่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าตัวร้านสาขาที่สองเนี่ยจะอยู่แถวๆมสวประสานมิตรประตูสอง
ค่ะ
อ่า
ชื่อร้าน Coco Chicken by ชีนินิม
อ่านี่ตาม
ค่ะ
ค่ะ
ภาพนะคะตาม
โคโค่ชิคเก้น
จะเป็นตามภาพเลยถ้า
ภาพ
ค่ะ
โคโค่เนี่ยเราจะเน้นตัว
อันนี้คือประสานมิตร
Delivery อะค่ะเพราะว่าไซส์ร้านจะค่อนข้างเล็กเราก็จะดึงเมนูเฉพาะที่ค่อนข้างเป็น
ค่ะ อืม
best seller ของทางชีนินิมมา
ค่ะโคโค่ชิคเก้นก็จะมีเหล่าเมนูเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเมนูเหล่านี้
อืม
ก็ถือว่าเป็น best seller ของทางร้านก็ชิมกันได้ช่วงนี้อาจจะไม่สะดวกไปที่ร้านก็ไม่
ค่ะ
อืม
เป็นไรมี Delivery นะคะสามารถสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ
ค่ะ
อืม
Instagram หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางร้าน ไลน์ ที่ร้านก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
add ไลน์ไปได้นะคะอ่า at gogo นะคะ
.swu ค่ะ
coco dot swu นะคะก็ไป
ค่ะ
อือหือ
ตามกันได้เลยนะคะ
อ
อร่อยมาก
ขือบคุณ
ม
ค่ะ
ค่ะ
เนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมีโอกาสนะจะไปทานที่ร้านนะคะสองสาขาของเขานะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปทานที่ร้านกันได้นะคะจะได้รู้ว่าอร่อยกลมกล่อมมากจริงๆนะคะเดี๋ยวชวนพี่แป๋วไปด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่นำความอร่อย
เนาะ ค่ะ
ยินดีค่ะ
มาฝากในรายการของเราวันนี้นะคะ
ขอบคุณเช่นกัน
ใช่
ขอบพระคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะคุ
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
ณต้องคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มดนะคะขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแต่ว่าตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าคุยให้เคลียร์นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะโดย
ขอบคุณมากค่ะ
อือหือ
เฉพาะ คนที่กำลังอยากจะมีลูกแต่ว่าเอออยู่ในภาวะที่อาจจะมีบุตรยากนิดนึง
อ่าฮะ อ่าฮะ
วันนี้เราพาคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ตรงโดยเฉพาะเลยนะคะเธอเป็นคุณแม่คนสวยนะแล้วก็เป็นภรรยาของนักร้องดังด้วยนะจะเป็นใครอดใจรอเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกับแขกรับเชิญคนสวยของเรากันค่ะ
Her Day วันของเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงคุยให้เคลียร์นะคะซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนสวยของเรานะคะเธอเป็นภรรยาสุดที่รักของคุณเจมส์เรืองศักดิ์นั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกว่าที่จะมาเป็นคุณแม่เต็มตัวเนี่ยเธอก็ต้องผ่านอุปสรรคมามากมายวันนี้เธอจะมาเล่าประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันนะคะขอต้อนรับนะคะครูก้อยนัชชาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้วันนี้เพิ่งเคยเจอตัวจริงสวย
ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ
สวยเนอะ
มากๆค่ะครูก้อย
ขอบคุณค่ะ
คือเป็นคุณแม่ที่ดูแลรูปร่างดีมากกับมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงคะเนี่ย
โอ้
คือจริงๆจะเน้นทานอาหารเลือกทานอาหารค่ะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ไม่ไม่อดเลยค่ะเพราะเรายังต้องให้นม
อืม ค่ะ
อ่า
ลูกใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อืม
เป็นสายออกกำลังไหมคะ
อ่าออกกำลังกายสม่ำเสมอแต่ไม่หักโหมค่ะใช่ค่ะ
ไม่หักโหมนะคะทำเรื่อยๆแล้วก็
อืม
เรื่อยๆทุกวัน
ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่เต็มตัวด้วยน้องเมดาตอนนี้กี่ขวบแล้วคะ
ค่ะ หนึ่งขวบสิบเดือนค่ะ
โอ้กำลังน่ารักเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อือหือ
นะคะ โอ้
เล่าเส้นทางความรักให้ฟังหน่อยสิคะไปเจอกับคุณเจมส์ได้ยังไงเออ
กับพี่เจมส์ใช่ไหม <laughs> บางคนหลายคนสงสัยจริงๆแล้วเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่ต้นแหละนะคะแต่ว่าเราเนี่ย
อ๋อ
เออ
เป็นคนนครศรีธรรมราชบ้าน
อืม
ค่ะ
เดียวกัน
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันเอาแรงใต้ค่ะแรงใต้เออคน
<laughs> เป็นคนใต้ครูก้อย
ค่ะ
ใต้ค่ะ
เป็นเป็นคุณคุณครูอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชแล้ววันนั้นเป็นวันที่พี่เจมส์เนี่ยเขามีงานที่นครพอดีแล้วเขาก็นั่งอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรมแต่ตัวก้อยเนี่ยจะไปออกกำลังกายที่โรงแรมนั้นทุกวันหลังเลิกเรียน
อ่า อ่า
บังเอิญไปเจอก็เลยขอถ่ายรูปศิลปินใน
ค่ะ อุ้ย
อืมเป็นติ่งเป็น
ดวงใจ
พรหมลิขิต
ติ่ง
เป็นติ่ง
อ
อืม
รูปเดียวรูปนั้น
๋อ อ่านี่
เป็น
เออ
คือรูปนี้ที่
ที่มาของคุณแม่น้องเมดาในวันนี้
โอ้ยไม่ได้แล้วเธอเดี๋ยวดาราคนไหนมานะฉันจะไปขอถ่ายรูปรูปเดียวเท่านั้นรูปเดียวเท่านั้นค่ะ
โอ้ย so sweet อ่ะ เอ๊ะ พี่แป๋วเราก็ขอถ่ายรูปทุกทีเลยนะ
เพราะนั่นดิแก
เออแต่ก็ไม่เคยมีแบบว่าพรหมลิขิตแบบนี้เลยอ่ะเออ
<laughs> ทำไมไม่สำเร็จอ่ะ เออแต่พูดถึงน้องเมดาเนี่ยกว่าจะมีก็ไม่ได้ง่าย้ใช่ไหม
โอ ใช้เวลาประมาณเกือบสามปีนะคะที่ที่สำเร็จเป็นน้องเมดาค่ะ
อืม
ตั้งเกือบสามปีเลย
ค่ะ
ใช่คือน้องเมดาสำเร็จด้วยการอิกซี่ค่ะคือเด็กหลอดแก้วค่ะสุดท้าย
นะ
อืม
มาถึงเทคโนโลยีสูงสุดทางการแพทย์คืออิกซี่เลย
ค่ะ
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้นี่คือเคยติดธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
อ่า
แต่คือแท้งหลุดไปตอนประมาณเกือบสามเดือน ตอน
อ่า
อืม
นั้นน้องไม่ไม่มีหัวใจ อัลตราซาวด์เจอตัวแล้วก็ไม่มีหัวใจแล้วก็อยู่ๆก็
อืม อืม
อืม
หลุดพรวดลงไปในชักโครกเลยค่ะแบบเลือดเต็มโถเลยในวันนั้น
เฮ้ย ตอนนั้นคือ
โอ้โหตอนนั้นใจสลายคือเหมือนบ้าไปเลยอะค่ะ
อืม
เพ้อนอนหลับร้องไห้เพ้อไปเลยว่าทำไมฉันถึงแท้งทั้งๆที่ฉันดูแลตัวเองฉันก็ไม่ใช่คนที่แบบไม่ได้ดูแลตัวเองนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่าการแท้งมันมาจากความผิดของเราที่เราไปออกกำลังกายที่เรายกของหนักจริงๆแล้วเราศึกษาจึงรู้ว่าจริงๆมันไม่ใช่มันมาจากความไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นตั้งแต่มันเป็นเซลล์ไข่อะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอมันไม่สมบูรณ์พอมันปฏิสนธิได้เป็นตัวอ่อนไม่ถึงสามเดือนมันจะแท้งตามธรรมชาติ
อืม
เออเออ
มันจึงเป็นที่มาว่าหลังจากนั้น เราต้องเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่มาของการสร้างเพจที่ชื่อว่าเพจ baby and mom dot co dot th ณ ณ ปัจจุบันนี้ค่ะ
ซึ่งเพจนี้เนื้อหาข้างในเนี่ย
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
จะเกี่ยวข้องกับผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะ
ค่ะ
อ่าอ่า
คือบอกเลยว่าไม่ใช่แค่การเตรียมตัวก่อนมีน้องของคนธรรมดา
อ่า
ค่ะ
ของคนที่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะมีลูกยากเพราะว่าตอนตอนนั้นตั้งแต่หลังจากนั้นก้อยก็เลยเข้าตรวจร่างกาย
อืม
จนกระทั่งรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยมีภาวะ พี ซี โอ เอส
คือ
Polycystic Ovary Syndrome ภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ และส่งผลให้ไข่ไม่ตกเรื้อรัง
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราเป็นหรือ
อ๋อ
เราต้องหาหมอค่ะ
เปล่า
เราต้องตรวจ
ต้องตรวจสุขภาพ
อ๋อ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เคยตรวจเพราะเราเข้าใจว่าโอเคเราแข็งแรงดีสามี
ค่ะ
อืมอืม
เราแข็งแรงดีเราคิดเอง
อืม อืม
ดูจากรูปร่างหน้าตาแต่เราไม่รู้ว่าข้างในเราเป็นยังไง
ค่ะ อ้อ ภาวะข้างในเราอะเนาะอืม
ถูกต้องค่ะพอเราไปอัลตราซาวด์โอ้โหไข่เรานี่พรึบเต็มทั้งทั้งทั้งสองรังไข่เลย แต่ไข่เยอะแต่เป็นไข่ที่ไม่มีคุณภาพใบ
ค่ะ อ
อืม
กระจิ๋วแล้วไม่ตก
ืม
อืม
พอตกติดได้สักพักหนึ่งก็เป็นตัวอ่อนที่แบบไม่มีคุณภาพไม่ไปต่อใช่ค่ะ
อืม อาจจะไม่ไม่ ไม่สมบูรณ์อา อาจจะไม่ไปต่อได้อืม
อืม อันนี้เป็นเรื่องที่ที่คนที่ปรารถนาจะเป็นแม่ของลูกเนี่ยจำเป็นต้อง
ค่ะ อืม
อ้อ
เรียนรู้จริงๆนะคะ
ต้องทราบค่ะ
ค่ะ
ซึ่งณขณะนั้นถึงแม้ว่าจะท้อถอยยังไงก็ความพยายามไม่สิ้นสุดพอได้มาเป็นน้องเมดา
อืม ใช่แต่ก่อนจะเป็นน้องเวดาต้องบอกก่อนนะคะว่าผ่านการ
รู้สึกยังไงล่ะตอนท้องน่ะ
ไอ ยู ไอ ฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูกสองครั้ง
ค่ะ
อ่า
กินยากระตุ้นไข่ตกบังคับให้ไข่ตกประมาณสี่รอบเดือนไม่สำเร็จนะคะแล้วก็อิกซี่รอบแรกแพ้ฮอร์โมนกระตุ้นไข่ถึงขั้นเป็นภาวะ
อืม
โอ เอช เอส เอส รังไข่ถูกกระตุ้นมากเกินไปเกือบตายอะค่ะมีน้ำตกในช่องท้องต้องยุติการกระตุ้นไข่
อืม โอ้ ค่ะ
ไข่จากเคยมียี่สิบใบเสียหายหมดเหลือแค่สามใบกลายเป็นไข่ไม่มีนิวเคลียสเป็นไข่ที่ไม่มีไข่แดงปฏิสนธิไม่ได้กลายเป็นตัวอ่อนร้ายๆแต่ตอนนั้นไม่มีความรู้ว่าตัวอ่อนหน้าตาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เออ
<laughs> คือตัวอ่อนร้ายๆ
อ
เออเออเออ
ขอหมอืใส่ค่ะด้วยความที่เราอยากอยากท้องขอหมอใส่แล้วก็นอนลุ้นลมๆแรงๆว่าเราจะมีลูกแฝดแต่พอตอนเรากลับมาศึกษาใหม่เพราะครูก็เป็นครูวิทยาศาสตร์นะคะครูจะศึกษาแบบลึกเลยแล้วเรารู้ว่าอ๋อตัวอ่อนนั้นอ่ะมันไม่ได้มีคุณภาพเพราะไข่
ม อืม ค่ะ
อืม
เรามันพังไว้ตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
จึงเริ่มมาบำรุงร่างกายเตรียมพร้อมใหม่ก่อนไปกระตุ้นไข่อีกครั้งหนึ่งสาม
อืม
อืม
เดือนปรากฏรอบนี้แบบ perfect
ว้าวคือ
ไข่สวย
อืม
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมครูก้อยดูคล่องจังต้องบอกว่าจริงๆแล้วครูก้อยคือครูที่สอนฟิสิกส์
คุณภาพดี ใช่ใช่ค่ะ
ฟิสิกส์ใช
ค่ะใช่
ถูกไหมคะ
่
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่รับรู้ได้โดยปกติอ่าฮะ
เป็นครูวิทยาศาสตร์ ก็เป็นพื้นฐานค่ะเป็นพื้นฐานที่ที่เราสามารถที่จะสืบค้นในเชิงลึกได้
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
นั่นก็แปลว่าด้วยความเป็นครูเนี่ยในเพจเนี่ยก็จะต้องมีการถ่ายทอดในแบบที่คือถ้าฟังคำศัพท์เมื่อกี้อย่างแป๋วอย่างฝนก็คืออะไรนะคะแล้วคนที่เขาดูในเพจเนี่ยเขาจะเก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไหม
คือต้องค่อยๆเรียนรู้เพราะครูก้อยจะไลฟ์ทุกๆวันศุกร์แล้วเป็นไลฟ์ให้
อ่ามีไลฟ์
ค่ะ
ความรู้เลยแล้วก็เป็น
ด้วยโอเค
อ๋อ
ไลฟ์ตอบคำถามคืออย่างนี้ต้องบอกแม่ๆว่าถ้าแม่ไม่ท้องโดยที่ โดยที่แม่แบบเขาเรียกอะไรนะถ้าไม่ท้องแล้วแล้วเราไม่รู้อะคือเราผิดนะคือเราต้องเรียนรู้ก่อนเราต้องรู้ก่อนถ้าเรา
อ่า อ่า
ค่ะ
รู้แล้วเรารู้ว่าเรามีปัญหาอะไรเราพบแพทย์ยังไงแล้วเรามาบำรุงตัวเองได้โอเคแต่ถ้าอยู่ๆเราไม่ท้องแล้วโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยอันนั้นคือคุณผิด
อืม อ๋อ
เพราะคุณไม่ได้ศึกษาอย่างเงี้ยเหมือนก้อยตอนแรกไงแล้ว
ค่ะ
อืม
มานั่งโทษตัวเองมานั่งมโนว่ามาจากเรายกของหรือเปล่าที่เราแท้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื ม
ก็คือพูดง่ายๆแหละว่าเพจเนี้ยจะให้ความรู้
เข้าใจได้
ใช่
ค่ะ
โดยเฉพาะเหมาะกับถ้าถ้าพี่แป๋วใช้คำนี้ได้ไหมเหมาะกับคนที่มีบุตรยากใช่ไหม
ถูกค่ะต้องมีบุตรยากคำว่ามีบุตรยากในที่นี้เราสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะหนึ่งปีปล่อยกันมาแล้วไม่ติดนั่นแหละมีบุตรยากแหละ
เออ
นั่นก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุตรยากละเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเราเนี่ยคือมีบุตรยากเพราะว่า
ไม่มี
ไม่มี
อันนั้นไม่นับ
<laughs> ไม่
นะไม่เกี่ยวเออ
ค่ะ อันนั้นในเพจไม่ได้แนะนำเอาไว้ค่ะ
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าเหล่าแม่ๆถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกมาแล้วก็คือสามารถตามเพจนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะครูก้อยค่ะ
ได้ค่ะ เพราะมีหลายเคสนะคะเดิมมีลูกคนแรกง่าย
อืม
พอหลังๆคนที่สองทำไมไม่มา
เออ
ยากเหลือเกิน
อืม
เออ
จริงๆ
ค่ะ
เออ
อายุที่มากขึ้นส่งผลต่อคุณภาพของเซลล์ไข่
อ๋อ
แน่นอนเลยแล้วก็คนการที่จะมีลูกคนที่สองเนี่ยร่างกายมันเหมือนมันทรุดโทรมมาแล้วจากการที่เราต้องเอาอาหารไปให้กับลูกคนแรก
เคยมีลูกคนแรกอืม
ใช่มันต้องฟื้นฟูร่างกายเพิ่มขึ้นค่ะ
อื
อืม
ม ค่ะ แล้ว
ถ้าเขาเออขายยังไงคะฝน
อ่ะ อยากจะทราบว่าในเรื่องของการทำเพจ เริ่มต้นทำอะค่ะครูก้อยก็คือเป็นคนที่เริ่มลงมือลงใจทำเองตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคือเพจอันเนี้ยสี่ปีแล้วค่ะที่ครูก้อยทำมาตั้งแต่ที่แท้งแล้วก็หาข้อมูลต่างๆเวลาเราหาเราก็จะเอาข้อมูลมาแชร์มาแชร์ไว้จริงๆเราตั้งใจแชร์แค่เราอยากให้เป็นวิทยาทานนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าคนที่มีลูกยากอะความความรู้สึกในใจมันเป็นยังไงหรือการคนที่แท้งความเจ็บปวดมันเป็นยังไงแล้วเราก็ไม่อยากให้คนอื่นอะเป็นแบบเราโดยที่ด้วยความที่ไม่รู้อะค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยจะต้องแชร์ทุกอย่างเอาไว้จนมีแม่ๆ
อืม
follow มาเรื่อยๆแล้วก็จะครูก็จะมีสูตรอาหารบำรุงแบบนั้นแบบนี้
อ่
ทานอย่างนี้บำ
เออ
า
รุงไข่ทานแบบนี้บำรุงผนังมดลูก
เออน่ารักจัง ค่ะ
คนที่ไม่ค่อยเอ่อฉีดกระตุ้นไข่หลายรอบแล้วแล้วตัวอ่อนไม่ติดทั้งๆที่ตัวอ่อน
อ่า
อ๋อ
สมบูรณ์บางทีเราอาจจะมีสารพิษตกค้างครูก็จะมีสูตรดีท็อกมดลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแม่ๆก็เลย
ค่ะ อืม
follow ปัจจุบันประมาณสอง สองเกือบ สองแสน คนค่ะ
โอ้ก็เยอะนะนั่นน่ะ
อืมเยอะอยู
ค่ะ
แล้ว feedback เป็นยังไงคะแต่ละคนเขามี response
่ อืม
โอ้ตอนนี้คือครูก็มีความสุขมากกับการที่แม่ๆเนี่ยส่งข้อมูลมาให้ดูทุกวันเลย
กับเรายังไงคะ
ค่ะ
สองขีดบ้างติดน้องแล้วหรือว่าบางคนก็แบบครูก้อยหนูอีกซี่ครั้งเดียวติดเลยนะคะได้ไข่ดีได้ตัวอ่อนมีคุณภาพมากขึ้นบางคนทำมาสองรอบบางคนทำแปดรอบไม่ติด
อ๋อ ค่ะ อืม
แต่ลืมว่าเราต้องหันมาบำรุงตัวเองก่อน
ตัวเองก่อน ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน
คือใช่ค่ะครูก็จะเน้นในในการบำรุงก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์
อืม ค่ะ ทั้ง ทั้งในเรื่องของกายและจิตใจของเราด้วยเนาะครูก้อยเนาะ
ทุกอย่างเลยทั้งการปรับพฤติกรรมอาหารการกินโภชนาการการบำรุงไข่ให้ตรงจุดการเตรียมผนังมดลูกปรับสมดุลฮอร์โมน
อืม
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 ถ้าร่างกายเราพร้อมเราจะเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์วิธีไหนก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการสำเร็จค่ะ
เพจนี้มัน
อืม
ใช่
เป็นเพจที่มีประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็ในการทำเพจเนี้ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ค่ะ อืม
มีคนอยากให้กำลังใจครูก้อยนะคะ
ใครเอ่ย
นั่นน่ะสิใครคะ
เออ ค่ะ
สวัสดีครับผมเจมส์เรืองศักดิ์นะครับ ถ้าจะให้พูดถึง ครูก้อยนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ ผมคิดว่าอาจจะไม่เคยได้ บอกครูก้อยเลย นะครับก็เลยถือโอกาสบอกไป ทางกลางรายการเลยแล้วกันนะครับ มีความรู้สึกหนึ่งไอ้เรื่องความรักเรารักอยู่แล้วล่ะนะครับ เรื่องชีวิตที่ที่เหลือที่เราจะมอบให้ครูก้อยรู้หมดแล้วล่ะแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกครูก้อยคือว่า รู้สึกภูมิใจในตัวครูก้อยมากๆครับ ที่วันนี้เราเราเราได้ผู้หญิงคนหนึ่งมา เป็นคู่ชีวิตแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนที่ นอกจากที่จะ อุทิศตัวเองให้กับสามี ให้กับลูกนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ยังเป็นคนที่อุทิศตัวเองให้ผู้อื่นด้วยนะครับเวลาที่เราแอบเห็นเขา วันวันวันเนี่ยนะครับนั่งตอบคำถามแม่ๆในเพจหรือว่า นั่งคิดคอนเทนต์นั่งทำหาความรู้อะไรเงี้ยบางทีก็ถามว่าไม่เหนื่อยเหรออะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าด้วยแววตาของเขาที่ มันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่ามีแม่ๆที่ยังรอคอยความหวัง ที่ยังรอคอยความสำเร็จแล้วก็รอคอยคำตอบจากครูก้อยนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันทำให้รู้สึกว่า เรารู้สึกภูมิใจจังที่ ที่ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นภรรยาเรา นะฮะก็ อยากจะบอกก้อยว่าพี่อะ ภูมิใจมากๆเลยนะครับภูมิใจที่ ที่มีภรรยาชื่อครูก้อยนัชชานะครับ แล้วก็ พี่ก็จะดูแล ครูก้อยดูแลภรรยาคนนี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ครับ I love you ครับ
น่ารัก
น่ารัก
เอาพูดถึงคุณเจมส์บ้างสิคะ
อ๋อขอบคุณมากๆพี่เจมเป็นหน่วย support ที่ดีที่สุดเลยนะคะเป็นคุณพ่อที่ดีที่น่ารักแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ก่อนท้องเขาไม่เคยกดดันเรามีแต่ support เรา
ค่ะ อืม มีแต่ support นะแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมเป็นครอบเป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์นะแล้วก็ดูสุขภาพจิตดี
น่ารักมากๆเลย ใช่ อืม
เออดีจังเลยอ่ะ
เนาะ โอ้โฮวันนี้
ที่จริงอ่ะมีเรื่องอยากจะคุยเยอะแยะนะเรื่องประเด็นพวกนี้มันประเด็นที่ต้องแบบไป
ค่ะ
ต้องมี detail
ลึกๆกว้างๆ
ต้อง detail ลงลึก
ใช่
อ๋อแต่ทีนี้พอเวลาไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะเรามีพื้นที่ที่จะให้คุณเนี่ยได้เข้าไปหาความรู้เอาครูก้อยฝากเลยค่ะ
มากจริงๆใช่ครูก้อยฝากเพจได้เลยค่ะ
โอเคค่ะก็แม่ๆที่มีบุตรยากนะคะครูก้อยแนะนำให้ไปติดตามที่เพจ baby and mom dot co dot th เป็นเพจที่ครูก้อยเปิดไว้สำหรับแม่ๆที่มีบุตรยากโดยเฉพาะศึกษางานวิจัยในเชิงลึกนะคะครูก้อยสรุปให้เป็น step concept สั้นๆเลยแล้วก็ยังมีรายการครูก้อยพบแพทย์นะคะที่คุยกับคุณหมอทุกๆอาทิตย์สำหรับแม่ๆที่มีบุตรยากก็ติดตามได้แล้วก็ใครอยากจะปรึกษาครูก้อยนะคะอยากจะให้ครูก้อยอัปเดตประสบการณ์ตรงก็สามารถทักมาที่ baby and mom dot co dot th เป็น ไลน์ แอดค่ะครูก้อยยินดีทุกคนอยากให้ท้องกันทุกคนเลยค่ะ
อืมน่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่า
นี่ก็เป็นช่องทางที่สามารถติดต่อที่ครูก้อยได้เลยนะ
นะคะ
ค่ะ
คะ วันนี้ขอบคุณครูก้อยมากๆเลย
ค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ทั้งประสบการณ์ที่มาเล่าให้สู่กันฟัง
สวัสดีค่ะ
รวมถึงช่องทางที่จะได้พูดคุยกับครูก้อยด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรยากก็สามารถติดต่อครูก้อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะหลังจบรายการอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะคะเขามีผลกระทบของนักธุรกิจไทยในเมียนมาค่ะว่าเขาได้รับผลกระทบจากการทำรัฐประหารอย่างไรนะคะและก็มีทิศทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างติดตามได้ในรายการบ่ายนี้มีคำตอบนะคะ
และขอบคุณชุดพิธีกรจากมิจี้นะคะ เราทั้งสามลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ